โอเค เดี๋ยวเรามาใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเราก็จะเปิดหน้าแสดงคิวนะครับ ผมขอขยับเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าทำจากจอเดียว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเรียกคิวนะครับผมจะกดนะครับ
เชิญคิวหมายเลข 1ที่ช่องบริการ 1เชิญคิวหมายเลข 2ที่ช่องบริการ 2เชิญคิวหมายเลข 3ที่ช่องบริการ 3เชิญคิวหมายเลข 4ที่ช่องบริการ 4เชิญคิวหมายเลข 5ที่ช่องบริการ 1
นี่ครับ ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเรียกคิวซ้ำได้ เช่นตอนนี้คิวที่ 5 ช่องบริการ 1 ถูกไหมครับ ก็เรียกคิวซ้ำ
เชิญคิวหมายเลข 5ที่ช่องบริการ 1
ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถกด reset คิวได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าคิวเริ่มต้นได้ครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาขอใช้ฟรีได้นะครับ ตัวโปรแกรมนี้แจกฟรีให้ใช้ในหน่วยงานครับ ก็มาขอใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับ ก็จะมาแจกระบบนะครับ เป็นระบบเรียกคิวนะครับจัดการคิวนะครับ เราอาจจะเคยเห็นในตามโรงพยาบาลนะครับ ตามคลินิกหรือตามหน่วยงานราชการนะครับ ก็จะมีการเรียกคิวนะครับ โดยระบบนี้ก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับเป็นการเรียกคิวขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยจะมีการตั้งค่าครับ ตรงนี้ครับตั้งค่า คลิกตั้งค่าขึ้นมา พอคลิกตั้งค่าแล้วเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มช่องบริการหรือว่าลบช่องบริการได้ครับ ที่ผมทำไว้คือมี 4 ช่องบริการครับ เราสามารถกดเพิ่มได้ครับ เช่น กดเพิ่ม แล้วใส่ไปครับ เช่น 005 นะครับ เป็นช่องบริการ 5 ครับ เรากดบันทึกครับ มันก็จะเพิ่มสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนี่ยจะมีตั้งค่าวิดีโอและเสียงครับ วิดีโอเนี่ยเราเอาวิดีโอ YouTube เนี่ยวางไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก เสียงเนี่ยก็เราเรียกมาเลยครับ เสียงแรกเนี่ยจะเป็นเสียงเชิญเรียกคิวนะครับ แล้วก็ช่องบริการนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเสียงหมายเลข0ถึง9ใส่เข้าไปครับ แล้วกดบันทึกนะครับ เสียงเดี๋ยวผมมีให้นะครับ ผมมีให้สำหรับคนที่อยากจะได้ตัวโปรแกรมนะครับ ผมแจกฟรีให้ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าต่างเรียกคิวสำหรับพนักงานนะครับ ก็คือสีฟ้าๆนะครับ ก็กดขึ้นมา เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเรียกคิวครับ มีช่องบริการ 1 2 3 4 5 เห็นไหมที่เราสร้างมาเมื่อกี้ครับ แล้วก็มีการรีเซ็ตคิวนะครับ ดูประวัติคิว แล้วก็เรียกซ้ำคิวเดิมได้นะครับ หรือว่าเราจะตั้งค่าจากคิวได้ครับ เช่น เราอยากจะเรียกคิวตั้งแต่คิวที่ 50 เป็นต้นไป เราก็สามารถมาตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมาครับจะเป็นหน้าแสดงคิวนะครับ ให้คนที่รอคิวได้ดู โดยวิธีการทำงานนะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวิดีโอจาก YouTube นะครับ ที่เราเอามาแปะไว้ตรงตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคิวที่เราเรียกปัจจุบันครับ ตรงนี้ครับสีม่วงๆส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็นคิวที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานจริงกันเลยดีกว่า ผมจะเสริมก่อนอีกสักนิดนึงนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องอะไรครับ ก็ต้องขยายหน้าจอนะครับ กด Windows P นะครับ ขยายหน้าจอก็เอาหน้าที่เป็นแสดงคิวน่ะ ไปแสดงโชว์คิวอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยก็กดเรียกคิวนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำในหน้าเดียวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเราก็จะเปิดหน้า แสดงคิวนะครับ ผมขอขยับเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าทำจากจอเดียว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเรียกคิวนะครับผมจะกดนะครับ
เชิญคิวหมายเลข 1ที่ช่องบริการ 1เชิญคิวหมายเลข 2ที่ช่องบริการ 2เชิญคิวหมายเลข 3ที่ช่องบริการ 3เชิญคิวหมายเลข 4ที่ช่องบริการ 4เชิญคิวหมายเลข 5ที่ช่องบริการ 1
นี่ครับ ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเรียกคิวซ้ำได้ เช่นตอนนี้คิวที่ 5 ช่องบริการ 1 ถูกไหมครับ ก็เรียกคิวซ้ำ
เชิญคิวหมายเลข 5ที่ช่องบริการ 1
ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถกด reset คิวได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าคิวเริ่มต้นได้ครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาขอใช้ฟรีได้นะครับ ตัวโปรแกรมนี้แจกฟรีให้ใช้ในหน่วยงานครับ ก็มาขอใช้กันได้นะครับ